ลำดับแรกนะคะดิฉันขอแจ้งกำหนดการที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ให้ทุกท่านทราบกันก่อนนะคะท่านจะได้รับฟังปาฐกถาพิเศษการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนากำลังคนด้านปัญญาประดิษฐ์โดยดร.ศิริพงษ์อังคสกุลเกียรติผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการและต่อด้วยการเสวนาวิชาการเรื่องการจัดการเรียนรู้ปัญญาประดิษฐ์ในชั้นเรียนนะคะและเราจะเบรกกันสัก15นาทีนะคะแล้วเราจะกลับมาพบกันกับสัมมนาในหัวข้อ AI for Lifelong Learning and Career Advancement โดยมีการบรรยายดังนี้ค่ะการบรรยายพิเศษในหัวข้อ AIAT กับการพัฒนา Super AI Engineer โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นงนุชเกตุยจากสมาคมปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทยและการเสวนาพิเศษ AI กับการเรียนรู้ในและนอกห้องเรียนเพื่อการปรับตัวของผู้เรียนพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตค่ะและในการนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญคุณสิรินทร อินทร์สวาทผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติขึ้นกล่าวเปิดงานสัมมนาในวันนี้ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ค่ะ เรียนท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ดร.ศิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติค่ะ ท่านวิทยากรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ก็ในนามของศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาตินะคะสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะ เจ้าของสถานที่ค่ะ กล่าวต้อนรับทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมเป็นเกียรตินะคะ ในงานสัมมนาในวันนี้นะคะ อย่างที่ท่านพิธีกรเล่าไปแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยหัวข้อสัมมนาของเราครึ่งบ่ายนี้จะเป็นเรื่องของ AI กับการศึกษาค่ะ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นนะคะ เล่านิดนึงค่ะ งานสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ เป็นการจัดงานขึ้น 3 วันนะคะ โดยที่สวทช.ค่ะ ทุกปีเนี่ยเราจะจัดงานลักษณะนี้เราใช้คำว่า NSTDA Annual Conference หมายถึงว่าเรารวบรวมกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับการทำงานของสวทช.แล้วก็มาเล่าเรื่องนะคะ โดยที่ธีมปีนี้เราพูดถึงเรื่อง AI เรามีตั้งแต่ AI เกี่ยวกับการศึกษา AI เกี่ยวกับอุตสาหกรรม AI เกี่ยวกับการพัฒนากำลังคน AI สำหรับเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะคะ เรื่องของการสร้าง พืชสายพันธุ์ใหม่มีหลาย ๆ เรื่องมากมายเลยค่ะ ก็ในธีมปีต่อๆไปนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ๆ นะคะ หลังจากที่ท่านจบสัมมนาในห้องนี้แล้วยังมีนิทรรศการอยู่ในข้างล่างนะคะ หรือว่าอื่นๆเนี่ยท่านสามารถจะเข้าไปร่วมกิจกรรมในเรื่องของกิจกรรมเยาวชน มีการเปิดบ้านวิจัยหน่วยงานวิจัยต่างๆนะคะ ศูนย์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ให้ทุกท่านได้เยี่ยมชมด้วยค่ะ แล้วทำไมเราถึงเปิดห้องนี้ขึ้นมา AI สำหรับการศึกษาค่ะ จะบอกว่าจริงๆแล้ว สวทช ทราบดีค่ะว่าไม่ว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนเนี่ย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่จะเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีเหล่านั้น เพราะฉะนั้นการศึกษาเป็นรากฐานที่สำคัญ และเป็นสิ่งแรกที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถจะสร้างความเข้มแข็ง แล้วก็ขับเคลื่อนไปเพื่อสู่เวทีโลกได้นะคะ เพราะฉะนั้นการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ ในฐานะของ NECTEC ศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติทุกคนก็รู้ดีว่าเราเป็นหน่วยงานวิจัย เราทำเทคโนโลยี เราพัฒนาเทคโนโลยีบางอย่าง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของไทยขึ้นมา แต่ NECTEC ทำงานคนเดียวไม่ได้ค่ะ เพราะเรามีนักวิจัยอยู่ใน NECTEC นะคะ เรามีนักวิจัยอยู่ประมาณ 400 คน ทุกคนก็พูดจาภาษาสคริปต์ ทุกคนก็พูดจาภาษา AI แต่ทุกคนไม่รู้ว่าถ้าเราอยากจะเอา AI ไปสนับสนุนการศึกษาเนี่ยเราต้องทำยังไงนะคะ นั่นคือที่มาของการสัมมนาในวันนี้นะคะ เพราะว่าเราทำงานร่วมกับพันธมิตรค่ะ ก็ในบทบาทของ NECTEC เราเป็นหน่วยงานวิจัย แต่ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ เอกชนนะคะ ระบบนิเวศต่างๆ มีความจำเป็นและสำคัญ เทคโนโลยีเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง แต่องค์ประกอบต่างๆ นั่นเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่จะทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงแล้วก็ขับเคลื่อนไปได้นะคะ แอบทราบมาว่าทีมงานวิจัยที่ทำงานร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรที่เขาจะมาเล่าให้เราฟังวันนี้ค่ะ เขาแอบทำงานร่วมกันมาหลายปีแล้ว และเป็นการทำงานที่ไม่ยากเลยกว่าเราจะจูนภาษาสคริปต์ของคนใน NECTEC ให้เข้าใจภาษาเรื่องของการศึกษาได้นะคะ ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีของ NECTEC ที่ได้รับโอกาสนะคะ จากหน่วยงานต่างๆ อย่างที่กล่าวมาแล้วนะคะ ครึ่งแรกเราจะพูดถึงการศึกษาในระดับประถมมัธยม และครึ่งท้ายเราจะพูดถึงการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น แล้วดูว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างไรนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะ ดิฉันเองเนี่ยเป็นตัวแทนของสวทช ที่มากล่าวต้อนรับ แต่วันนี้ค่ะการเปิดที่แท้จริงของงานสัมมนา มันจะต้องมีอะไรที่โดดเด่นและสำคัญกว่านั้นนะคะ ก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะจากท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีที่ช่วย มากล่าวเปิดนะคะ แล้วก็ปาฐกถาพิเศษให้พวกเราได้รับรู้รับทราบว่านโยบายระดับของภาคนโยบายเรื่องการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยท่านมีความมุ่งหวังคาดหวังอะไรแล้วในมุมมองของท่านในส่วนที่เกี่ยวข้องกับนโยบาย ท่านวางแผนอะไรไว้บ้าง ในส่วนของภาคีเครือข่ายเราก็จะได้ร่วมกันผลักดันต่อไปนะคะ ก็ขอเป็นตัวแทนของ NECTEC สวทช ที่กล่าวเปิดงานนะคะ แล้วก็ ขอเป็นตัวแทนของสวทช.เหมือนกันค่ะที่ขอเรียนเชิญท่านนะคะกล่าวปาฐกถาพิเศษนะคะในหัวข้อการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนากำลังคนด้านปัญญาประดิษฐ์ของประเทศไทยค่ะขอเรียนเชิญท่านค่ะขอบคุณค่ะ